สวัสดีนักเรียนชั้นป .หก อีกครั้งนะคะ พบกันอีกแล้วกับวิชาภาษาจีนกับเหล่าซือปุย วันนี้เหล่าซือจะขึ้นบทใหม่นะคะ เป็นบทที่เจ็ดนะคะ ก่อนที่จะเรียนหัวข้ออื่นเนี่ย เดี๋ยวเราไปดูคำศัพท์กันก่อนเลยนะคะ ว่ามีคำว่าอะไรบ้าง ให้นักเรียนเปิดหนังสือเรียนเล่มสีแดงนะคะ เดี๋ยวเราดูคำศัพท์กันนะคะ เปิดไปที่หน้าห้าสิบเอ็ดนะคะ หน้าห้าสิบเอ็ดบทเรียนของเราวันนี้นะคะ จะเกี่ยวกับเรื่องสถานที่ต่างๆ แล้วก็การบอกทิศทาง การบอกทางนะคะ ในภาษาจีน เดี๋ยวเราไปดูที่หน้าห้าสิบเอ็ดกันก่อนเลยนะคะ คำศัพท์หลักวันนี้มีทั้งหมดสิบสองคำ นักเรียนสามารถออกเสียงตามเราซื้อได้เลยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลย ข้อที่หนึ่ง ชิงเวิน ชิงเวินแปลว่าขอถามหน่อย อ่า ชิงแปลว่าเชิญ จริงๆแล้วชิงคำเดียวแปลว่าเชิญก็ได้ ชิงเวินแปลว่าถาม ชิงเวินไม่ได้แปลว่าเชิญถามนะคะ ชิงเวินแปลว่าขอถามหน่อยนะคะ เป็นเวลาเราจะไปถามทางคนอื่น หรือว่าจะถามอะไรก็แล้วแต่นะคะ เป็นประโยคที่สุภาพนะคะ ขึ้นต้นประโยคว่าชิงเวินได้เลยนะคะ ต่อไปข้อสอง ผังเปียน ผังเปียน แปลว่าด้านข้างนะคะ อ่า เป็นชื่อทิศทางได้ด้วย ผังเปียน ต่อไปเมี่ยนเปาเตี้ยน เมี่ยนเปาเตี้ยน ร้านขนมปัง เมี่ยนเปาแปลว่าขนมปังนะคะ เตี้ยนแปลว่าร้านค้าต่างๆ เมี่ยนเปาเตี้ยนแปลว่าร้านขนมปัง ต่อไปข้อสี่ ชาวชื่อ ชาวชื่อ แปลว่าซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ ซูเปอร์มาร์เก็ตเล็กๆนะคะ เรียกว่าชาวชื่อ ต่อไป เชอจ้าน เชอจ้าน ป้ายรถประจำทางนะคะ ต่อไปข้อหกอีเยี่ยน อีเยี่ยน โรงพยาบาล บทที่นักเรียนเรียนเรื่องอาชีพนะคะ มีคำว่า อีเซิง อีตัวเดียวกันเลยนะคะ อีเซิงที่แปลว่าหมอหรือแพทย์ แล้วก็ อีเยี่ยน แปลว่าโรงพยาบาลนะคะ ต่อไป หนาหลี หนาหลี แปลว่าที่ไหน เจ้อหลี เจ้อหลี ที่นี่ หน้าหลี หน้าหลี ที่นั่นมีคำว่าหนาหลี่ อันนี้เป็นคำถามนะคะ เด็กๆหนาหลี่เนี่ยเป็นคำถาม แปลว่าที่ไหน เจ้อหลี่ เป็นคำตอบที่นี่ หน้าหลี่ ที่นั่น คล้ายกันนะคะ อันนี้หนาหลี่ อันนี้หน้าหลี่นะคะ เด็กๆ ต่อไป ข้อสิบ ฉง ฉง แปลว่าจาก หยวน ไกล จิ้น ใกล้ อันนี้เป็นการบอกระยะทางนะคะ หยวน ไกล จิ้น ใกล้นะคะ เดี๋ยวเราซื้อทบทวนอีกครั้งหนึ่ง เดี๋ยวไปดูคำศัพท์เสริมกันก่อนนะคะ คำศัพท์เสริมก็จะเป็นสถานที่ต่างๆนะคะ มีรูปภาพให้เด็กๆดูด้วย อ่า พร้อม ภาพที่หนึ่ง เปียลี่เตี้ยน เปียลี่เตี้ยน ร้านสะดวกซื้อ เปียลี่เตี้ยน ร้านสะดวกซื้อก็หมายถึง เซเว่นอีเลฟเว่น แฟมิลี่มาร์ท อะไรแบบนี้นะคะ ที่เรารู้จักนะ เปียลี่เตี้ยน ร้านสะดวกซื้อ ต่อไป ฟั่นกวน ฟั่นกวน ร้านอาหาร ยื่นต้งฉาง ยื่นต้งฉาง สนามกีฬา นักเรียนเคยเรียนคำว่า ยื่นต้งเหวียน ไปแล้วนะคะ ที่แปลว่านักกีฬา ที่เรื่องอาชีพใช่ไหมคะ แต่นี้ ยื่นต้งฉาง สนามกีฬา ต่อไป ถูชูกวน ถูชูกวน ห้องสมุด อ่ะ เดี๋ยวเราซื้อทบทวนศัพท์ให้อีกหนึ่งครั้งนะคะ ชิงเวิน ชิงเวิน ขอถามหน่อย ผังเปียน ผังเปียน ด้านข้าง เมี่ยนเปาเตี้ยน เมี่ยนเปาเตี้ยน ร้านขนมปัง ชาวชื่อ ชาวชื่อ ซูเปอร์มาร์เก็ต เชอจ้าน เชอจ้าน ป้ายรถประจำทาง อีเยี่ยน อีเยี่ยน โรงพยาบาล หนาหลี หนาหลี ที่ไหน เจ้อหลี เจ้อหลี ที่นี่ หน้าหลี หน้าหลี ที่นั่น ฉง ฉง จาก เหวียน เหวียน ไกล จิ้น จิ้น ใกล้ ต่อไปคำศัพท์เสริมนะคะ เปี้ยนลี่เตี้ยน เปี้ยนลี่เตี้ยน ร้านสะดวกซื้อ ฟั่นกวน ฟั่นกวน ร้านอาหาร ยื่นต้งฉาง ยื่นต้งฉาง สนามกีฬา ถูชูกวน ถูชูกวน ห้องสมุด ต่อไปวันนี้เราจะสอนอีกหนึ่งหน้านะคะ หน้า ห้าสิบ เป็นบทสนทนานะคะ บทสนทนา เดี๋ยวเราไปดูชื่อหัวข้อบทกันก่อนนะคะ ตี้ชีเคอบทที่เจ็ด เมี่ยนเปาเตี้ยน ใจชาวชื่อเตอะผังเปียน หัวข้อบทคือ เมี่ยนเปาเตี้ยน ใจชาวชื่อเตอะผังเปียน เมี่ยนเปาเตี้ยนแปลว่าร้านขนมปังนะคะ ใจ อยู่ที่ เป็นคำศัพท์เก่านะคะ ที่เรียนตั้งแต่ป ห้า ชาวชื่อ ซูเปอร์มาร์เก็ต เตอ แปลว่าของ ผังเปียน ด้านข้างนะคะ ประโยคนี้เรียบเรียงแล้วแปลว่าร้านขนมปัง อยู่ที่ใส่ทิศทางเข้าไปก่อน อยู่ที่ด้านข้างของซูเปอร์มาร์เก็ต ร้านขนมปังอยู่ที่ด้านข้างนะคะ ผังเปียนด้านข้างของซูเปอร์มาร์เก็ตนั่นเองอ่ะคราวนี้เด็กๆดูรูปภาพ หน้านี้จะมีสองสถานการณ์นะคะ เดี๋ยวดูสถานการณ์ด้านบนก่อนนะคะ เป็นตำรวจคุยกับหมิงหมิงอ่ะดูซิว่าเขาคุยอะไรกัน หมิงหมิงถามตำรวจว่าชิงเวิน เมี่ยนเปาเตี้ยนใจหนาหลี 请问面包店在哪里นักเรียนสามารถเอาปากกาหรือดินสอมาจดคำแปลภาษาไทยไว้ได้เลยนะคะเวลาเรากลับมาอ่านจะได้รู้ว่าประโยคนี้แปลว่าอะไรนะคะ请问นะคะแปลว่าขอถามหน่อย 面包店ร้านขนมปังใจหนาหลีอยู่ที่ไหนอ่าใจหนาหลีเป็นคำถามแปลว่าอยู่ที่ไหนนะคะ ขอถามหน่อย ร้านขนมปังอยู่ที่ไหนหมิงหมิงถามตำรวจนะคะเป็นการถามทางนะคะเด็กๆอาจจะเดินไปแล้วเจอคุณตำรวจอยู่ตรงนั้นพอดีนะคะ ขอถามหน่อยร้านขนมปังอยู่ที่ไหน ต่อไปคุณตำรวจตอบว่า面包店在超市的旁边面包店在超市的旁边面包店ก็คือร้านขนมปัง ใจอยู่ที่นะคะ超市ซูเปอร์มาร์เก็ต 的แปลว่าของ 旁边ด้านข้างเพราะฉะนั้นประโยคนี้เรียบเรียงแล้วเหมือนชื่อหัวข้อบทเราเลยนะคะร้านขนมปังอยู่ด้านข้างของซูเปอร์มาร์เก็ต ร้านขนมปังอยู่ด้านข้างของซูเปอร์มาร์เก็ต ถ้าใครจดไม่ทันเด็กๆหยุดไว้ก่อนได้เลยนะคะต่อไปหมิงหมิงถามต่อว่านะคะประโยคที่สามถามต่อฉงเจ้อหลีหยวนมะ ฉงเจ้อหลีหยวนมะอ่าเป็นคำศัพท์ที่เราเรียนวันนี้ทั้งนั้นเลยฉงแปลว่าจาก เจ้อหลีที่นี่ หยวนไกลมะแปลว่าไหมเพราะฉะนั้นประโยคนี้นะคะแปลว่าจากที่นี่ไกลไหมหมิงหมิงถามคุณตำรวจต่อว่าฉงเจ้อหลี่หยวนมาจากที่นี่ไกลไหม อ่าต่อไปจิงชาตำรวจนะคะตอบว่าปู้หยวนเหินจิ้นปู้แปลว่าไม่นะคะหยวนแปลว่าไกลปู้หยวนไม่ไกล เหินแปลว่ามากนะคะคำศัพท์เก่าจิ้นแปลว่าใกล้ ใกล้มากๆอ่าคุณตำรวจตอบว่าไม่ไกลใกล้มาก ไม่ไกลใกล้มากอ่าคุณตำรวจตอบนะคะแล้วก็แถมยังชี้มือไปให้ดูอีกด้วยนะคะอันนี้เป็นสถานการณ์ที่หนึ่งนะคะด้านบน ต่อไปสถานการณ์ที่สองอ่ามีแม่ค้าคุยกับเหมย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 ดูซิว่าเขาจะถามอะไรกันนะคะประโยคที่หนึ่ง เหมยเหมยถามว่าตุ้ยปุฉีเชอจ้านใจหนาหลีตุ้ยปุฉีเรียนแล้วนะคะตั้งแต่ปสามจำได้ไหมคะตุ้ยปุฉีเชอจ้านใจหนาหลีตุ้ยปุฉีแปลว่าขอโทษ เชอจ้านรถประจำป้ายรถประจำทางใจหนาหลีอยู่ที่ไหน ขอโทษนะคะรถป้ายรถประจำทางอยู่ที่ไหน อ่านักเรียนเขียนคำแปลลงไปได้เลยขอโทษนะคะป้ายรถประจำทางอยู่ที่ไหน ขอโทษนะคะ ป้ายรถประจำทางอยู่ที่ไหน ต่อไปแม่ค้าคนนี้ตอบว่าใจหน้าหลี อยู่ที่นั่นไง ประโยคนี้นะคะ ใจหน้าหลี อยู่ที่นั่นไง车站在医院的旁边车站在医院的旁边车站แปลว่าป้ายรถประจำทาง ใจนะคะ อยู่ที่ 医院โรงพยาบาล เตแปลว่าของ ผังเปียนด้านข้าง เพราะฉะนั้นประโยคนี้คือ อยู่ที่นั่นไง ป้ายรถประจำทางอยู่ข้างโรงพยาบาล ป้ายรถประจำทางอยู่ข้างโรงพยาบาล อยู่ข้างหรืออยู่ด้านข้างก็ได้นะคะ เด็กๆเหมือนกันเลย ป้ายรถประจำทางอยู่ด้านข้างโรงพยาบาลก็ได้เหมือนกันนะคะ อยู่นั่นไง ป้ายรถประจำทางอยู่ข้างโรงพยาบาล อ่ะ เหมยเหมยตอบคำสั้นๆว่าเสี่ยเสี่ย เสี่ยเสี่ย แปลว่าขอบคุณ ขอบคุณ แม่ค้าตอบกลับว่าปู่เสี่ย ปู่เสี่ย ปู่ตัวนี้มาจากถ้าอ่านตัวเดียวคือปู้นะคะ ที่แปลว่าไม่ แต่พอมารวมกับเสี่ยเสียงมันเหมือนกัน ปู้สามารถเปลี่ยนเสียงได้นะคะ เป็นปู ปู่เสี่ย ไม่เป็นไร หรือไม่ต้องขอบคุณก็ได้นะคะ ที่เสี่ยที่แปลว่าขอบคุณ ปู่เสี่ย ไม่เป็นไร แปลได้สองแบบนะคะ เด็กๆ แปลว่าไม่ต้องขอบคุณก็ได้นะคะ หรือจะเขียนไปทั้งสองคำเลยก็ได้นะคะ ปู่เสี่ยแปลว่าไม่เป็นไร หรือไม่ต้องขอบคุณนะคะ ได้หมดเลย อ่า วันนี้เราซื้อสอนสองหน้านะคะ มีหน้าห้าสิบหน้านี้เป็นบทสนทนา แล้วก็หน้าห้าสิบเอ็ดที่เป็นคำศัพท์ใหม่นะคะ ต่อไปให้นักเรียนเปิดแบบฝึกหัดเล่มสีขาวนะคะ เราซื้อสั่งงาน ให้นักเรียนเปิดหน้าห้าสิบแปดนะคะ หน้านี้เราซื้อสั่ง หนึ่งหน้า แล้วก็มีห้าคะแนนด้วยนะคะ หน้านี้ห้าคะแนนนะคะ ให้นักเรียนดูรูปแล้วตอบคำถาม เดี๋ยวเราซื้อพาทำหนึ่งข้อนะคะ แต่ละคนเนี่ยเขามีชื่อด้วยเหมือนเดิมนะคะ ให้นักเรียนไปดูหน้าที่เป็นแนะนำตัวละครว่าคนเหล่านี้ต่างๆนี้นะคะ ชื่อว่าอะไร อย่างเช่นภาพที่หนึ่ง จริงๆแล้วเขาก็มีชื่อให้นะคะ นี่ด้านหน้า หมิงหมิง หมิงหมิงใจหนาหลี หมิงหมิงอยู่ที่ไหนนะคะ ทุกข้อจะถามแบบนี้หมดเลย จะเป็นชื่อตัวละครแล้วก็ถามว่าอยู่ที่ไหน หมิงหมิงใจหนาหลี หมิงหมิงอยู่ที่ไหน เวลานักเรียนตอบก็ใส่ชื่อเข้าไปก่อน แล้วก็ตามด้วยคำว่าใจที่แปลว่าอยู่ที่นะคะ หมิงหมิงใจ เห็นไหมคะ ที่เราซื้อขีดเส้นใต้นี่คือชื่อนะคะหมิงหมิงอ่ะเวลาตอบก็เขียนหมิงหมิง ใจแปลว่าอยู่ที่นะคะ ทุกข้อต้องมีคำว่าใจด้วยนะคะ แปลว่าอยู่ที่หมิงหมิงใจเชอจ้านหมิงหมิงอยู่ที่ป้ายรถประจำทาง นักเรียนดูรูปภาพเอาเองนะคะว่าที่เขาอยู่เนี่ยคิดว่าเป็นที่ไหนนะคะหมิงหมิงใจเชอจ้าน สิ่งที่เราซื้อทำเป็นสีเขียวเนี่ยให้นักเรียนเติมเป็นชื่อสถานที่ในภาพนั้นๆนะคะ แล้วก็ตามด้วยจุดนะคะ จบประโยค แบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นอย่างเช่นข้อที่สองเนี่ยฟางฝั่งฟางฝั่งใจหนาหลีฟางฟางอยู่ที่ไหน เวลานักเรียนตอบนะคะ นักเรียนก็เขียนฟางฝั่งใจสามตัวแรกนี้ได้เลยฟางฟางอยู่ที่ แล้วก็ตามด้วยสถานที่ที่เขาอยู่นะคะ คิดว่าจะเป็นไหนที่ไหนเอ่ย น่าจะเป็นร้านขนมปังใช่ไหมคะ นักเรียนก็เขียน 面包店ต่อแล้วก็มีจุดด้วยนะคะอ่ะเดี๋ยวดูข้อที่สาม ไมเคิลใจหนาหลีไมเคิลอยู่ที่ไหนอ่าไมเคิลนักเรียนก็เขียนไมเคิลใจนี่สามตัวแรกนี้เห็นไหมคะ ไมเคิลอยู่ที่เราก็เติมชื่อสถานที่ที่เขาอยู่ลงไปเขากำลังวิ่งอยู่นักเรียนคิดว่าเขาอยู่ที่ไหนอ่าดูเอาเองนะคะ ต่อไป ติงติงใจหนาหลีติงติงอยู่ที่ไหน ก็เขียนติงติงใจนะคะติงติงอยู่ที่แล้วก็เติมชื่อสถานที่ที่เขาอยู่แค่นี้เองนะคะ ต่อไปสุดท้ายหมาลี่ใจหนาหลีมาลีอยู่ที่ไหน เวลาตอบก็มาลี่ใจแล้วก็ตามชื่อสถานที่ที่เขาอยู่เป็นภาษาจีนทั้งหมดนะคะ นักเรียนแล้วก็อย่าลืม ใส่จุดด้วยนะคะ จบประโยคและระบายสีนะคะ ระบายสีมีทั้งหมดห้าภาพ ห้าข้อนี้ตอบคำถามและระบายสีนะคะ ห้าข้อห้าคะแนน ข้อที่หนึ่งเราซื้อพาทำแล้วนะคะ นักเรียนระบายสีได้เลย แล้วก็ข้อสอง สาม สี่ ห้า ทำเองนะคะ อธิบายไปหมดแล้วต่อไป หน้าห้าสิบเก้านะคะ คัดลายมือหนึ่งหน้า มีคำว่าฉิง เวิน ผัง เปียนนะคะ ฉิงเวิน ผังเปียนทั้งหมดสี่คำนะคะ เหมือนเดิม วันนี้เราซื้อสั่งงานสองหน้า ห้าสิบแปด และห้าสิบเก้านะคะ อย่าลืมทำงานมาส่งด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ เด็กๆใจเจียน บ๊ายบาย